สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับสวัสดี เอฟ ซี ทางช่อง YouTube ด้วยนะครับเนาะก็เดี๋ยววันนี้เข้ามากดไลค์กดแชร์วันนี้อาจารย์จะพูดเรื่องเลขธูปนะครับว่าอาจารย์จุดแล้วเมื่อคืนเนี่ยได้ตัวไหนแต่อาจารย์จะอาจจะบอกหรือไม่บอกรอตามในไลฟ์เดี๋ยวอาจารย์จะใบ้ให้เป็นปริศนาอาจารย์จะยังไม่บอกนะครับเนาะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะให้อาจารย์นอตตี้ด้วยนะครับอ่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนเพจทั่วโลกทั่วประเทศนะครับตอนนี้อาจารย์นอตตี้ฮอนมาก <laughs> ขี้โมฮอนนะครับฮอนแปลว่าฮอนเด้อครับเด้อ
ยาแล้วเดี๋ยวมีโจทย์ด้วย
โจทย์ลบโพสอะไรเด้โจทย์ว่าใจ
เออข้อสอบห้อง
มันลบแล้ว
เจอรถทั่วร์
รถทั่วไงเลยไป มาถือมาไหม นะครับน้องก็เดี๋ยวกำลังจะให้น้องไทเกอร์ถือกล้องไปฝากกดไลค์กดแชร์นะครับใครเข้ามา เดี๋ยวเบาทักครับ อ่ะอันนี้กดลั่นมาเลย
ลุกยากว่ายากอาจารย์มาก
สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับเด้อสวัสดีครับขออนุญาตนะครับเด้อ
นั่งขึ้นก็ได้มาอาจารย์ พี่มาบียังใกล้อาจารย์นั่งดิ
ไม่มีที่นั่งก็มานั่งในใจผมก็ได้นะครับเด้อ
อีกแล้วให้นั่งแจกกัน
น่ะมุกผมมุกผม ผมยังไม่เล่นเลย
ยืมยืมยืมกัน
แม่นั่ง
ยืมกันยืมกัน
พวกแล้วอ่ะ
เมียไม่อยู่นี่เล่นมุกเลยนะ
ยืมก่อนยืมอาจารย์ไปเล่นแป๊บนึง
อ่ะ
อะไรมี่ เห็นแต่อยู่ในโทรศัพท์
อ่ะสวัสดีนะครับเด้อ
ตอนเดียว ก่อนที่ดีไป เจ้า ผู้เฒ่าอันอันแม่ก็เบิ่งเบิ่งแต่สี
อ๋อบางคลิปบอกครับบางคลิปฟันบอกผู้ใดเคยมาดูแน่อยู่นี่
สี่เดียวน่ะ
นะครับ เอฟ ซี ตัวยงเลยเนี่ยได้น้ำบ่ครับได้หลายบ่
ได้อยู่ว่าอะไรหรอกอาจารย์มันซื้อหลายตัว
งวดเมื่อกี้เป็นยังไงซุยบ่หรือว่าได้
ก็สวยก็ได้ทั้งหมดทั้งหลัง
โอ้รูดเอาบ่ครับ
ค่ะหลุดหลุดเลยตอน
อ๋อ
ได้เลย
นี้ก็หลุดไปแล้ว
ครับ
เจ็ดร้อย
มามาก็ดับทู่ไหมนะเดี๋ยวมันจะ
มันถือเจ็ดร้อยบนล่างวันนี้ค่ะ
แจกจะ เจ็ดร้อยบนรางอ๋อ
ค่ะเบิ่งแต่ในคลิปซื้อได้บ่ได้มากหมดแต่มา
ครับ คนมีดวงเนาะงวดเจ้านึงพากันได้หลายบ่
ได้อยู่ค่ะ ได้ตั้งงวด
อืม
ได้ตั้งงวดสี่หก
เราหนึ่งมาได้เลย
โอ้ได้แล้วสี่หกคุณบ่อ๋อ สี่บนล่างล่ะ
วันนี้ก็ อยู่สะไดผู้ที่หกงวด
แปลว่าศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์ก็เหมือนหลายให้กันแล้วเนี่ย นะครับ
รูดหมดเลยศูนย์
กะงวดเมื่อกี้นะครับผ่านไปแล้วนะครับสำหรับเลข วันที่สิบหกวันกี้เลขมันเข่าแค่เลขรูดเนาะซึ่งมันจะไปเข่าคำที่อาจารย์บอกว่าซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเจ็ดมันมีเจ็ดอยู่สองตัวแต่มันบ่เป็นตัวที่อาจารย์หวังนะครับในคลิปอาจารย์กำลังจีดีใจได้อาจารย์ก็นั่งลงปวดหัวคือเรานะครับถามว่ามันเข่าอย่างมันเข่าแค่เลขรูดเนาะถ้าผู้ใดบ่รูดจอตามอาจารย์ก็จะบ่ถือเพราะว่าเขาจออย่างเขาจอเจ็ดหนึ่งเจ็ดหกหมู่เนี่ยมันบ่มีเจ็ดห้านะครับเนาะซึ่งสถิตินะครับเลขวิ่งเลขรูดเราถ้านับ นับตั้งแต่เดือนกรกฎามานี่สิบสองงวดเราเข้าไปถึงสิบเอ็ดงวดเลยอ่าลองไปไล่เบิ่งได้นะครับเข้าไปถึงสิบเอ็ดงวดนะครับจะรุดงวดเดียวคืองวดที่ผมบอกว่าศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์คือหนึ่งพฤศจิกาผมมั่นใจว่าทุกคนเริ่มรู้จักผมงวดนี้แหละ <laughs> นะครับแต่ก็เหมือนน้ำลายขึ้นกันนะครับนะ งวดนั่นบอกถึงได้ทั่วประเทศครับ ศูนย์พ่อมึงบอกศูนย์แม่มึงบอกเต็มอยู่นะเออนะครับอาจารย์นอตตี้มุขี่มุดาเขาว่างวดน่ะเนาะงวดเมื่อกี้เขาก็ด่าได้อยู่เครื่องนึงเพราะมันไปมันมีเจ็ดอยู่มันก็เลยรอดคันบ่มีเมื่อกี้ก็เละคือกันครับมันเลยมีเจ็ดตั้งมาทั้งสองตัวครับหัวแต่ มันบ่เป็นตัวที่อาจารย์ต้องการแต่งวดนี้ ผมบอกไว้เลยว่ามั่นใจครับ ซึ่งงวดที่ผมดังกลับมาดังอีกครั้งก็เป็นงวดที่ออกเก้าหนึ่งล่างเนาะกับเก้าเจ็ดบนงวดนั้นผมก็บอกให้คนไปหาซื้อตะเก้าหนึ่งกุ้งเน่าผมเนาะคนก็ได้ลอตเตอรี่ส่วนตัวอาจารย์ได้ตั้งเจ็ดสิบห้าใบนะครับลูกศิษย์งวดนั้นก็ไม่แห่ แห่เนี่ยนับหมื่นคนนะครับได้ผู้ได้บ่หลายเพิ่นมาได้ผู้ละแสนห้าแต่ละคนนะครับงวดนั้นนะแล้วกลางงวดเมื่อกี้ เขาจะไม่ได้นับงวดที่สิบสามเราจะนับเป็นงวดที่สี่นะครับสำหรับเลขรูดเลขวิ่งเราก็นับตั้งแต่สิบหกพฤศจิกาเข้ารูดศูนย์แล้วก็มาเก้าหนึ่งแล้วก็มาเจ็ดงวดนี้จะเป็นงวดที่สี่งวดเมื่อกี้ผมบอกว่าจะพาพี่น้องไปดาวพุธโตนไปมาฮอดเด้อมันจอดอยู่ดาวพุธตอนนี้ครับ งวดเก้าหนึ่งอ่ะเขาฮอดดาวอังคารแล้วก็เรียกว่างวดนี้ที่พาไปดาวพุธโตนมาฮอดน้ำมันเหมือนนะครับตอนนี้ให้มนุษย์ตั้งดาวเติมน้ำมันให้อยู่ <laughs> นะครับก็ งวดนี้วันนี้ก็จะยัง กำหนดบอกเลขธูปก็หลังยี่ห้าไปพี่หรออ่าแต่วันนี้ผมบอกใบ้ไว้ก่อนว่าเลขธูปเราจุดได้ตรงกันผมแค่นั้นแหละ เอา
มีเลขตรงกันด้วย
จำงวดที่ออกเก้าหนึ่งเนี่ยบ่เก้าหนึ่งเนี่ยอาจารย์ปล่อยมาเลยเลขธูปเขาได้หาหนึ่งเก้า มันมาตรงกันสิบเก้าผมก็เลยบอกให้อัดเลยแม่นบ่ล่ะงวดแต่งวดเมื่อกี้เนี่ยเขาจุดไม่ได้ได้ว่าตรงกันเนาะครับเนาะอ่าแต่งวดนี้ผมจุดตรงกันอีกแล้วแต่ผมจะยังบอกว่าได้ว่าเป็นเลขหยัง แต่ผมบอกเลยอยู่ในชุดซีนล่ะ เลขเดี๋ยวมีเขาไม่หลุดนะครับเนาะอ่าเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับเนาะอาจารย์บ่หูว่าออกอย่างเด้อสามสิบธันวาซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีสี่นะครับซื้ออีหยังก็ได้ขอให้มีสี่ผู้ใดมัก สี่หยังเขาก็รูดได้เลยนะครับเนาะ ตัวเจาะก็จะมีสี่สอง สี่ห้า สองห้าแล้วก็สี่ศูนย์ฟังอีกครั้งสี่สอง สี่ห้าสองห้าแล้วก็สี่ศูนย์ครับ สามตัวมีสี่สองห้ากับสี่สองศูนย์อ่า สี่สองห้ากับสี่สองแต่ผมจะบอกใบแค่ เลขธูปผมอยู่ในชุดนี่แหละแต่มันตรงกันมันจะตรงกันอยู่คู่นึงแต่ผมจะไม่บอกว่าคู่ใด นะเพราะว่าผู้เขาในให้บอกเดี๋ยวมือใดให้บอกผมก็จะยกมือลงเพจผมคือเก่าแหละนะครับเนาะผมบอกใบก็ได้มันจะประมาณตัวที่ ตัวที่สองนี่แหละประมาณนี่แหละประมาณนี่แหละประมาณนี่แหละอืม
เลข
อืมนะครับเหมือนงวดเก้าหนึ่ง
รู้แล้วก็ถือไว้เลยครับ
เลขเขามันเก้าหนึ่งถูกปูมันหาหนึ่งเก้ามันซื้อง่ายก็ได้นะครับผมก็มาฝันเห็นบักมูซื้อกุ้งอีกนั่นมาล่ะผมก็เลยตีผมก็เอิ้นมันบักกุ้งเน่าผมก็เลยไปไล่ซื้อเก้าหนึ่งนะครับอ่างวดนี้ก็ฝันแล้วถ้าแต่งวดเมื่อกี้บ่ฝันเลยแต่งวดนี้ฝันมา พี่น้อยนะนะครับที่ยืนอยู่หน้าสำนักคนที่สร้างสำนักแล้วเราตายแล้วล่ะว่าง่ายๆครับบอกภาษาบ้านเราเราเสียชีวิตไปแล้วตอนเราตายเนี่ยสี่สิบหกปีเท่านั้นนะครับเราเป็นคนมอบเงินให้ก้อนแรกเลยคือสี่แสนบาทมาซื้อที่สามแพร่งแห่งนี้นะครับอ่า ตรงเป็นสามแพร่งนะต้องเอาเอาโดรนมาบินดูนะครับอ่าเรามาเข่าฝันมาเข่าฝันมันเกิดเป็นเตียงหลายๆผมก็นั่งเฝ้าเราในฝันอ่ะเรายกมือสิ นะ บอกว่ามีสี่อายุตอนเราเสียน่ะสี่สิบหกปีนะครับสี่สิบหกปีตอนเราตายนะ
คนหลอกเคยมาอย่างนี้
เนี่ย
โอ้ยรอ อาจารย์คือว่าถ้าแป้งไปลุยแน่
เออ
เตี้ย
มาจอยแล้วนะครับ
โอ้ย
เออ
หอดเจสิรุนสิขาด
ปื้อเห็นทุกมือทุกมือเบิ่ง
ใช้ก็ได้
ทุกมือ
โอ้
คือลุงเบิ่งแต่สาม
รูปโล
ขอบคุณครับผู้ใดว่ารอถึงเลขเด้อ
จ้าสาธุ
อ่ะเดี๋ยวจะว่าฝันตอนเนาะบัดที่นี่
สาธุ จ้า
ในฝันพอเรายกมือสี่นิ้วจังสี่แล้วผมเลยยางไปหาเราเราบอกว่าหัวใจเราเต้นแค่สี่เทือแล้วก็ลดลงจนเหลือศูนย์ในจอมัน แล้วเราก็ตายอีกเทือชีวิตจริงแล้วก็ตายแล้วในฝันเราก็ตายอีกเทือนึงก็เลยผมได้ตีเป็นสี่ศูนย์สองกับสี่หกเมื่อวานเลยถือเล่าเด้สามตัว
อืม
อ่าเห็นไหม
ศูนย์
ศูนย์สอง
สอง
สี่เนี่ยสามตัวเลยเห็นไหมใครที่มาเมื่อวานผมบอกให้เอาไทยไปซื้อเลยหรือเอาความฝันผมไปซื้อเราอ่า แต่ว่าอายุแกก็สี่ศูนย์อ่าเฮ้ยสี่หกเนาะพี่น้อย มาที่นี่เลขที่มากผมก็ยังมากสี่ศูนย์นี่มากเพราะว่าเราโยกสี่ <laughs> เห็นละ คนคนเสียชีวิตกับศูนย์ ตายเทื่อที่สองกับสี่ศูนย์สองแล้วอายุแล้วสี่หกกับสี่ซื้อไว้ครับสี่หกสี่เก้าเขาต้องซื้ออยู่แล้วเพราะว่า มันต้องกลับหัว
ครับ
แต่ว่าเลขทูบเราไม่ได้อยู่ในนี้หรอกอ่าอ่า นะครับแต่ขางวดนี้คันผมปล่อยเลขทูบผมคิดว่าคนอัดแน่นอน
เอาวันที่ห้านะครับเนาะ
นะครับ
อาจารย์ท่านนี่ก็อันกระซิบ
ห้า
ใช่ครับ
บอกว่าทุ่มมากจ้ะอาจารย์
บอกบอกไปเลยเนี่ยเมื่อกี้นะครับว่า
เกินราคาจะเกิน
ตัวที่สองแม่ผมบอกไปเลยเนี่ยไรเบิ้งผมบอกอย่างแกตัวแรกเลย อ่าต้องไปรีกล่องเบิ้งได้ผู้ใดอ่านไว้นะครับเนาะ
มีอ่าใบออกมาแล้วนะครับว่า
อ่า อืม
เลขปล่อยตรงกับเลขปล่อยเอ้ยเลขทูบตรงกับเลขนะครับ
ใช่ครับ
ปึ๊กแม่อาจารย์ปึ๊ก
บอกได้แค่นี้นะครับ
<laughs> มันบอกกันได้ครับช่วงนี้นะครับมันต้องรักษาเขตเหมือนงวดก่อน นะครับ
คือหูอยู่หรอกว่า
แต่เข้าไปไล่ฟังคลิปมาของหวยออกตัวไหนตัวที่สองนะครับมา
เพราะว่า
นะครับ
เมือ
อายุพี่น้อยลดลงแต้มนึงมันไม่ยากอย่าง
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
เออเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันจะเริ่มไม่ใบแล้ว
พอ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 
เริ่มสิลงเบาแล้วเมื่ออาจารย์ก็ดูดู
พอกันพอกันนะครับ
เอออ่า
ยี่สิบห้า
อ่า
ค่อยว่ากัน
เออครับผม หยอกหยอกเฉยๆครับเออเออ กะ
ใจรอลดลงแต้ม
ถามมามันจะปีใหม่แล้วเนาะผมก็มีความฝันมาจากหาค่าน้ำมันเลยพี่น้องเนาะเพราะปีใหม่เนี่ยเขาก็เอาไปฝากลูกฝากเต้าฝากผัวเนาะผัวยังประจมเมาเหรียญเลขเนาะครับเนาะไม่ว่าละ อืม
ใหญ่
เพราะว่าใจได้นี่แปลว่าผัวจมดู คือตายได้เลขกันละงวดไหนเขาเพิ่นก็ดีใจอยู่แล้วงวดไหนว่าเขาก็ถือเพิ่นด่าบัดนี้นะครับเนาะกะสิได้อยู่ดอกผ้ากันมานี่คือว่าปูน่ะคัดคนผมบอกทุกงวดเลยว่าปูคัดคนเด้อ
ก็คือใจคนไร
นะครับ ผู้ใดศรัทธาผู้เราจังจะให้คือยังงวดศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์นี่เลขมันหลุดคนด่าผมคักผมก็บอกปูว่าซุ่มที่มันด่านี่อย่าให้มันถือนำผมเพราะมันเศร้าสื่อนำผมให้เลขออกให้มันเบิงงวดเก้าหนึ่งมันนี่ผมก็ไปบอกปูว่าเขาเศร้าสื่อนำแล้วออกให้เบิงแน่ก็ออกเก้าหนึ่งพ่อเก้าหนึ่งผมห้องใส่กล่องมายังบักไดด่ากูวะ <laughs> เออนี่คือคำที่ผมห้องนะครับ
ล้านเปอร์เซ็นต์ซื้อตั้งแต่เจ็ดสิบฮอดเจ็ดเก้า
ออกตรงๆเลย
ได้ถือกว่าแม่ถือกว่า
สาม
อ๋อเนี่ยแหละเออถึงสามพันถึงหน่อยๆนึงไปละสามพัน สามพันหนึ่งอ่ะสามพันเงินเหรอ
อาจารย์จ้ะ
ได้ท่านได้เครื่องเดียว
ไล่
โอ้ได้เครื่อง วันนี้ซีนะแม่เลย
พร้อมเนี่ยอาจารย์
อ๋อกราฟว่ามสามสิบแปดโตไปแล้วบนล่าง
พร้อมเส้นเขาเขาหา
ครับ
ที่นี้
ตัวละร้อยก็เหมือนอยู่สามพันแปด ถึงมาได้เจ็ดพันเนาะข้างนอกกำไรอยู่ กำไรอยู่สี่ห้าร้อยคือเก่านะครับ ถามว่ารูดมันได้กำไรว่ามันได้ครับถ้าไปกลับบนล่างเนี่ยมันอยู่สามสิบแปดตัวนะครับแต่ก็ได้อยู่ได้น้อยแต่ได้ชัวร์นะครับเออ เดี๋ยวมื้อนี้ก็จะเปิดโชคให้ผมเชื่อว่านางอยู่ในนี่ผู้ลังคนบ่มีโศกบ่มีคืออย่างงวดได้เขาถึงกูบ่เคยเห็นดอกอาจารย์น็อตนี่ เออมันกูไม่เห็นมาถือซ้ำนะ ทั้งคนก็ไปตัดออกนะครับ
ก็เจิมในโทรศัพท์ของอาจารย์
โอ้เอายกใส่หัวสิเลยทีแม่
จังสิเลยครับ
ลูกเต่าว่าว่าตัว
นี่นะคะ
แม่กูเฮ็ดหยังเนาะนะ
แม่แม่แม่ซื้อเหลือ
อ๋อ
เจิมแม่ไปเฮ็ด
ครับแม่นผมจะมักลงมาอัดคลิปช่วงตีห้า
ค่ะ
ครับ ผมตื่นมาเช้าๆผมก็มาอัดคลิป
อ่านไปแม่ก็มาเปิดเบิ่ง
อืมครับ
หัวก็บ่มีลูกก็บ่มีซื้อแต่เลข
ยานมาไกลดิมาหลงมาตัวที่ตัวอาจารย์
อ๋อ
เบิ่งแต่ในโทรศัพท์หลายบ่เห็น
ครับ
เบิ่งแต่ในโทรศัพท์อยากมาเบิ่ง
กันมาสวยๆเนี่ย
อ๋อครับ
งามค่ะ
ครับ
ยังคุยอยู่
<laughs> ขอบคุณครับอ่ะมื้อนี้ก็จะเปิดโชคเปิดลาภให้เนาะนะครับเนาะเลขธูปยังไม่บอกนะครับอันนั้นใบตัวซื้อสับรางเจ้ามือเฉยๆนะครับอ่า อ่ะกะ
กับขาหรอก
วันนี้ ยิ่งเห็นธูปยิ่งเห็นฝันมั่นใจ เออมั่นใจทุกงวดนั่นแหละแล้วก็โดนด่าหลายงวดแล้ว <laughs> นะครับแต่มั่นใจก็ พวกที่ด่า เขาน่าจะไม่ตามแล้วงวดนี้นะครับถ้าแน่จริงอย่าตามนะผมบอกไว้ก่อนเด้อบ่ต้องมาตามแม่นเจ้าตามเจ้าของบ่ถือเด้อแล้วก็ผู้สิให้คนที่มาสิล่ะคือยังเฮาล่ะจังถือเลขบ่ถือกับมาคือเก่าน่ะแหมแม่นบ่ล่ะผู้ให้คนที่ศรัทธาผู้คัดคนนี่แล้วนะครับเนาะกะขออวยพรให้ปีใหม่นี่มีคนถือรางวัลที่หนึ่งเด้ออยู่นี่เด้อ นะครับเลขมันอันหลายคนว่าอาจารย์นอตตี้ปล่อยไว้มันอันเด้ผมบอกไปเลยจะปล่อยมือแรกหรือมือสุดท้ายมันก็อันคือเก่าอย่างน้อยผมปล่อยไปวันนี้ก็ไปได้ลอตเตอรี่กันนะครับเนาะอ่า ผมนี่ขี้ข้านลีลานะครับมันจะลีลาก็ได้เออคือรูปนี่ผมยังลีลาอยู่นี่เนาะแต่เขาบอกจนเกือบเหมือนล่ะเออนะครับเนาะอ่า แล้วก็มีไผถามอย่างมานอกมือนี่นะครับใบไปแล้วนะครับเนาะเออแต่ไม่ไม่กล้าพูดอะไรเยอะนะครับแต่ว่าอาจจะใช่หรือเปล่าอาจารย์อาจจะสับขาหลอกก็ได้นะครับเนาะเออต้องรอลุ้นนะครับ แต่ว่าก็เป็นการดีที่ได้เห็นแบบนี้ เพิ่มความมั่นใจอีกแล้ว เหมือน เหมือนงวดห้าหนึ่งเก้าเลย เพิ่มความมั่นใจเหมือนงวดหน้าห้าหนึ่งเก้า
ครับ
งวดนั้นจุดธูปได้ตรงกันปุ๊บเราไม่ต้องคิดเยอะ
ครับฝากช่อง
เราสามารถ
ฝากช่องด้วยนะครับ
อัดไปได้ วันนี้ก็นั่นแหละอย่างที่เห็นอาจารย์อาจจะสับขาหลอกก็ได้นะครับเนาะเออรอลุ้นกันว่าอาจารย์จะยกมือให้วันไหนนะครับ รอติดตามทุกช่องนะก็กดไลค์กดแชร์ใครอยากได้คอมเมนต์มานะครับเออใครอยากเห็นเลขธูปนะ แต่ใบ้ๆไปแล้วก็คือว่าเป็นเลขที่ดีแล้วก็ ชนนะครับ ชนชนอ่าชนนะครับ
เป็นเลขที่ปล่อยเลยครับเออ
อ่าชนนะ แต่ไม่บอกว่าตัวไหน
ครับ
อ่า ตอนนี้แต่อาจารย์เนี่ยชอบ สี่สิบ อยู่แล้วนะส่วนตัวนะครับนะเออ
ไปอีกแล้ว
อ่า
ไปอีกแล้ว
นะครับเนาะแต่เลขชนเนี่ยก็เหมือนงวดเก้าหนึ่งเลยก็ชนแบบนี้ก็น่าจะ เดี๋ยวผมจะไปหยิบลอตเตอรี่ก่อนนะ เอออ่านะครับเนาะรอรอติดตามสักยี่ห้าเนาะค่อยดูกัน
ครับยี่ห้าค่อย
นะครับอ่า
ปล่อย
ครับค่อยปล่อยเต็ม
ปล่อยปล่อยเต็มหรือว่าปล่อยไม่มือ
ก็เดี๋ยวพิจารณาไปเรื่อยๆครับ อ่า ก็จะใบเยอะกว่านี้ อ่าใบเยอะกว่านี้ครับใบเยอะกว่านี้
ไม่ไม่ไม่แล้ว
อ่า
เอาเป็นว่าอยู่ใน
อ่าครับเนาะ จุด
ตำแหน่งที่สองของชุดปล่อย
ครับประมาณนั้นประมาณนั้นหรือ
อ่านะครับประมาณนั้น
หรือสองหรือสี่หรือเปล่านะครับอ่าประมาณนั้นประมาณนั้นเอาเป็นปริศนาอยู่ในนั่นแหละอ่านะครับ
แสดงว่าไม่ต้องไป
เอาง่ายๆเอาทุกตัวนั่นแหละ
แสดงว่าไม่ต้องไปเอาที่อื่นเลย
เออ ใช่ครับคือคืออย่างเงี้ย
คือ ซื้อในชุดปล่อยก็จะได้ตรงกับชุดรูป
คือผมอยู่กับ ช่องบ่าวทัก ช่องสมาร์ทเมื่อวานแล้วก็แอดมินไทเกอร์ออนอตตี้แฟนเพจผมก็บอก มาเมื่อนี้ไอจะแก้บนไอซื้อผลไม้มาแล้ว ก็เลยไปจุดธูปบอกผู้ให้ไอ้ทักเนี่ยให้บ่าวทักเนี่ยแย่งไฟให้เพราะมันมืด เลยบอกว่า ขอได้ปูเด้อขอให้ตรงกันที่จังหวัดเก่าหนึ่งมันจะได้ มั่นใจแล้วก็ได้ลดต้นทุนเลขก็จะได้หน่อย ก็จุดแล้วก็ผมก็จุดหน้าปูงดำเสร็จผมก็ไปเดินไปไหว้ปู่เวทไปไหว้ย่ามณีจันทาไหว้เสร็จกลับมาไอ้พวกนี้ร้อง อุ้ยตรง
ตรงเลย
ผมก็คิดว่าพวกนี้อำกูอีกแล้วอ่า แต่มาดูคนลุกเลยตรงครับ อ่า ตรงแล้วไม่ต้องกลับเลย
ไม่ต้องกลับเลย
อ่า ใช่ครับ
อยู่ในชุดปล่อยเลย
ตรงแล้วก็ พูดตามตรงไปตรงพี่กบอีกนะเออ
เอาไปแล้ว
เอาเอา
พอพอครับพอ
อ่า อ่าแต่ว่ายอมรับเลยทูปพี่กบก็สวยครับ
เอาแล้ว
อืม
ถ้าใครได้ดูเลขธูปพี่กบนะคะ แล้วก็
ยิ่งมามา
เลขที่กบ
พี่น้อยยกมืออย่างเงี้ย
ค่ะ
ยิ่ง อือ
มั่นใจ
ใช่ครับ อ่า คือพอเหมือนขนลุกครับ รอบนี้ธูปจุดแล้ว พอใจผมว่าพอใจนะครับ พอใจ
แล้วแล้วความฝันก็ตรงด้วย
อ่า ความฝันก็ตรงครับ
คงมาเหมือนเดิมแล้วมั้ง
อืม น่าจะฉลองปีใหม่ได้นะเราน่าจะได้เขาน์ดาวน์พร้อมกันหมดแหละ
น่าจะสี่สิบห้ารอบหรือเปล่าเราวิ่ง
อ่าอ่า
สี่สิบหกรอบ สี่สิบสองรอบประมาณนี้
<laughs> ผมกลับก่อนนะพี่อ๋อ
ไม่วิ่งรอบน่ะ
เนาะ
คือวิ่งรอบเนี่ย วิ่งรอบน้ำหนัก
ได้หมดเลยครับ
สี่สิบสองสี่สิบหกสี่ไปเนี่ยเนาะ
ถ้าออกสี่สองศูนย์ก็สี่ร้อยกว่ารอบก็จะเอาเอา
เอาครับ
เอาเออวิ่งไปด้วยเต้นไปด้วยเอา
เอฟ ซี ก็จะมาวิ่งด้วยนะ
เออ เอฟ ซี มาวิ่งด้วยช่วยกันแล้วสี่ร้อยรอบ เออเดี๋ยวอาจารย์น็อตตี้รับเองก็สิบรอบขึ้นเอา
ค่ะ
โอ้ว่ะ
ใครจะไม่เห็นอาจารย์วิ่งก็จะได้วิ่งงวดนี้พี่น้อง
นะครับ ฝากไว้ก็คือ เป็นการดีในการจุดธูปครับหรือว่าเป็นจุดแล้วรู้สึก โอเคแล้วก็บอกไว้เลยว่า พอมันชนเนี่ยมันง่าย มันง่ายต่อการที่จะเนี่ยแต่ยังไม่บอกหรอกว่าตัวไหนตอนนี้ให้คนเดาไปอาจอาจจะชนหรือเปล่าก็ได้นะครับเนาะอาจารย์อาจจะแกล้งหรืออะไรนะครับก็รอดูนะครับเนาะแต่เบื้องต้นก็ตามหาลอตเตอรี่ที่มีเลขสี่ก่อนแล้วกันนะครับเนาะสี่สองสี่ห้าสองห้าแล้วก็สี่ศูนย์เนี่ยนะครับเนาะตามหาไปก่อนนะครับเนาะส่วนวันที่ยี่สิบห้าเรารู้กันนะครับอ่าตามเคสปู่นะอ่า
วันที่ยี่สิบห้า
ใช่ครับแล้วก็ยี่สิบเก้าเราค่อยลากลำโพงอ่าครับ แยมแยมมาแล้วนะครับผลไม้ก็แก้บนแล้วนะครับ แต่ว่าพอจุดเมื่อคืนเนี่ย มั่นใจมั่นใจ
เลขชอบเลยบออาจารย์
ก็เลขชอบบ่ ขอให้ตรงกันเลยชอบอยู่ครับเป็นเลขที่ชอบอยู่
ขอให้ตรงมันก็เลยตรง
อ่าคือขอเพื่อตรงเพื่อจะได้หนึ่งลดต้นทุนสองได้มั่นใจขึ้นเหมือนว่าก่อนไม่ตรงเนี่ยผมไม่รู้เลยว่าจะเล่นตัวไหนเออ เราก็ไปเล่นเก้าห้ากันซะเยอะมันออกแปดห้าใช่ครับ
แน่นอนนะคะ
ครับ
ฝันเห็นพี่น้อยด้วย
ใช่ครับก็ลองไปดูทูปพี่กบดีๆนะครับอ่า
กลับไปดูนะครับ
ใช่พี่กบก็จุดแม่น
ในนั้นนะตัวตรง
ครับ
แอดมินก็รู้แล้วท่านผู้ชมคอมเมนต์หน่อย
อืม